เกลียดความเป็นจริง ที่ฉันทนดูไม่ไหว เลย เกลียดที่ไม่เคย ยอมรับว่าเธอยังเหมือนเดิม ถ้าเธอไม่รักไม่มีหัวใจ ทำไมเธอยังฝืนใจทนทำเป็นเหมือนเคย เพื่ออะไร เกลียดที่ต้องเห็น เธอนั้นมีเรื่องเก็บไว้ ในใจ บอกกันได้ไหม อย่างน้อยคงดีกว่านี้มากมาย ถ้าเธอไม่คิดจะเปลี่ยนหัวใจ ก็ไม่ต้องพยายามสรรหาคำพูดที่สวยงาม ช่วยบอกฉันเลย ยิ่งเธอปิดยิ่งเห็นทุกอย่างชัดเจนฝืนเท่าไร แต่คนรักกันมันรู้ ไม่ได้ชอบที่จะต้องเห็นเธอเป็นแบบนี้เลย ไม่ได้ชอบที่จะต้องเห็น เธอต้องอยู่อย่างไรจิตใจ ก็อยากมีเธอนานๆแต่เป็นแบบนี้คงอยากหมดใจก็พอพอซะเธอเจ็บสักเท่าไหร่ ให้ฉันได้เจอมันเอง
และเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเพลงไม่อยากเห็นเธอเป็นแบบนี้
จริงๆเป็นเป็นคนตรง ผมว่าผมเป็นคนจริงใจครับอย่างแรกเลยผมไม่ผมไม่โกหกผมว่าผู้หญิงเขาน่าจะชอบตรงนี้
จากน้องมายภาคภูมินะคะ มีดีกรีเป็นหนุ่มหล่อหนึ่งในห้าสิบหนุ่มคลีโอ สองพันสิบสี่ ค่ะ
หล่อมาก ทุกวันกับกับคนพิเศษ
เสียใจเท่าไรก็ไม่ชิน กับคำที่ได้ยิน คือคำว่ารักที่เธอนั้นพูดมา รู้สึกมันไม่มีค่าเลย จุดจบก็เหมือนเคยเธอหลอกกันเหมือนเดิ เจ็บตรงที่ฉันเชื่อเธอเจ็บตรงที่ฉันเชื่อใจ สิ่งที่ฉันได้กลับมาคือการต้องมีน้ำตา เสียงของคนไม่จริงจังคือฟังครั้งเดียวก็รู้ หลับตาไม่ต้องมองดูไรก็เข้าใจ เสียงของคนไม่จริงใจ พูดคำว่ารักสักเท่าไรไม่มีความหมายลึกซึ้งอะไร บอกไม่รักยังดีกว่าเลย
ขอต้อนรับคุณบอลและคุณมายจาก ลัสเตอร์ เอนเตอร์เทนเมนต์นะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่
โอ้ยขวัญใจได้
เชิญเลย
ะ
เลย
เชิญเลยไอ้แต่ละ
มานี่คุณมาอยู่กลางนี่มานี่มานี่มานี่
ผู้ชาย อะไรอะแจ๊คเขินไปหมดเลยอะ
ลูกเคยแล้วครับ
กลางละกัน
ถ้าอยู่ตรงกลางดีกว่าให้อยู่ตรงกลาง
ไม่
อ่ะครับ
ดีกว่าอ่ะ
นี่ถามถามน้องมายเลยดีกว่า
ผมครับ
รู้ไหมว่าน้องมายอยู่คอนโดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แล้วรู้ไหมว่าที่คอนโดมีสาวคนหนึ่งแอบชอบแอบมองมาตลอดเลย
อุ้ยใครอะใครอะไม่เล่า
เอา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 
ใครอะ
แซ่
เหมือนเหมือนจะมีสาวๆอวบๆอึมๆคนหนึ่ง ผมผมแวบ
นี่ใช่ไหม เนี่ยอยู่คอนโดดีกว่าไม
จริงเหรอ
ค์เจอไมค์ลิฟไม่เคยกล้าทักเลยก้มหน้าตลอดเลยแล้วเขาเป็นแบบอ่านหนังสือทำนู่นทำนี่แต่ในใจอ่ะกรีดดังมากเลยนะ
กรี๊ดอยู่ในใจใช่ไหม
กินในใจกินในใจ
ไม่เพราะเมื่อกี้ตอนที่น้องมายร้องเพลงอ่ะบุโกะบอกว่าเนี่ยน้องมายอยู่คนเดียวกับหนู
ครับ
แล้วเวลาเจอนะก็จะแบบก็ถามว่าแล้วทำยังไงบ้างบอกว่านางก็อายๆไม่กล้ามองเข
เออเขิ นๆไม่กล้าทักน้องเข
ินๆเขาบอก
เดี๋ยว
า
ว่าสเปคเป็นอย่างนี้
ปั๊มกุญแจห้องแรกกันเลยแล้วกัน
เออเออเดี๋ยวว่าจะปั๊มกุญแจแล้วไม่อายแล้วต่อไปนี้ไม่อายละเออ
เออ อ่ะเดี๋ยวมาถามน้องมายกับน้องบอลดี
ค่ะ
ครับครับผม
กว่าว่าก่อนที่เราจะมาเป็นศิลปินเนี่ยเราเคยประกวดอะไรกันมาบ้าง
อ่าเนี่ยของผมก็เคยประกวดรายการ
ค่ะ
My Idol ครับผม
ค่ะอือ
อืม
อืม
ปีห้าสี่ครับ
หือ แล้วเป็นยังไงบ้าง
ซีซั่นสาม
อ่าฮะ
ก็ได้เป็นแชมป์ครับ
อื
โอ้ยเป็นแชมป์เลยนะ
ม
ใช่ครับ
ค่ะ
เออแล้วไม่ล่ะคะ
ๆอ่าของผมก็มีผ่านงานมาบ้างครับล่าสุดก็เป็นประกวดหนุ่มคีโอแล้วกันสองพันสิบสี่ครับห้าสิบหนุ่มคีโอครับ
ค่ะ
เออปีที่แล้วสองพันสิบสี่ที่ผ่านมานะ
ใช่ครับ
ชอบไหมอยากได้สามีประกวดหนุ่มคีโอ
เออ
อ่
ไหม
ขอโฟกัสแต่เรื่องงานดี
า
โอ้
กว่า
โอ้
ย แหม อยากเตะต้นขา
สวยเลือกได้
อย่าเตะสิ อ่ะเพื่อตอกย้ำ
เออ
ครับ
ความเป็นนักร้องแซ่บแบบนี้เขาบอกคนนี้ไม่ธรรมดา
ยังไงจ๊ะเจ๊
เพราะว่าเวลาที่เข้าไปส่องไอจีเขาจะหุ่นดีมากเลย
อืม
อ๋อ
นี่เอาตรงๆนะพูดไปคนดูก็ไม่รู้หรอกว่าหุ่น
เฮ้ย
โอ้ยจะเปิด
ดีจริงหรือเปล่า
อย่างนี้ก็ต้องเปิดดูดิครับพี่
เขาก็เลยบอกว่าให้พี่เป็นตัวแทนทุกคน
จริงป่ะ
ช่วยบอกให้มายเนี่ยถกเสื้อขึ้นมาให้ดูกล้ามหน่อยได้ไหม
ใจจริงเราอยากดูไหมใจจริงเราอยากดูไหม
เอ้ ย
นี่พูดตรงๆทำเพื่องานทำเพื่องานจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้อะไรเลยเท่าไหร่ยังไงมากมายเปิดสิโอ๊ยแต่เห็นไหมในไอจีอ่ะดีมะ
โอ้
ผมไม่เชื่อออกภาพบางทีมันแต่งได้อยากดูจริง
เออมายเปิดให้เป็นขวัญและกำลังใจของแจ็ค
เพราะว่า
ๆซิปซิปไม่ได้รูดด้วยนะซิปรูดนิดเดียว
หน่อย เอ
ซิป
อ
นะ
รูดไม่สุดพอดีมันมันรูดยากนิดหนึ่งครับ
รูด อ่า ผู้ชายพูดจาแบบนี้ไม่ดีเลยนะเอาเปิดซิเปิดซินิดนึงซิมัน
เอาจริงเหรอครับ
นิดนึงนิดนึงเธอเออ
นิดเดียว ขอร้องครับขอร้อง
นี่แจ็คเขากำลังลดน้ำหนักอยู่เขาให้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 แจ็คเขาเป็นเออ
ไม่ คือดูเพื่อว่าเออศึกษาว่าหอหุ่นซิกแพคเป็นยังไง
เอออ่ะอ่ะ
ส่วนใหญ่เวลา
ดูนะฮะดู
อ่ะ
หนุ่มๆมา
นะฮะ
เปิดเปิดด้วยกันอ่ะเปิดด้วยกันอ่ะ
รายการเราต้องโดนลวนลามแบบนี้
โอ้ยท้องลายเต็มเลยเนี่ย
เปิดด้วยกัน <laughs>
ตลอด
เอาเปิดเลย
เอานะ
อ่ะโอเคมีพุงอยู่มีพุงอยู่
บุโกะจับสิ
กางเกงในแสดงเลย
บุโกะจับหน่อยสิ
ใจคอ ใจคอไม่ดีเลยฮะไหนดูสิเออ
โอ้ ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอแล้ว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 
เอาพอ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 เอาแบบหอมปากหอมคอ
อุ้ย ไอ้ไอ้ตรงสะดือเขาเรียกว่าอะไรอุยป่ะ
เขาเรียกว่าขนค่ะหนูเอออุ้ยเอยอะไรล่ะอืมเป็น
อ๋อ
อ่ะ
ยังไง
ทำซะผมเขินเลย
อ่ะน้องบอลนะน้องบอล
อ่าน้องบอลน้องบอล
ครับผม
มีซิกแพคไหมฮะ
เด็ก
โอ้
ยังไม่มีใช่ไหมแต่ผมรู้ว่าคุณบอลเนี่ยคือเขาเป็นคนที่แบบขี้อาย
ไม่มีเลยฮะ ครับ ขี้อายครับ
อืม
แล้วเขามีฉายานะมีคนชอบเรียกเขาว่าฉ่ำ
ฉ่
ทำไมอ่ะ
ๆคืออะไรอะ
ฉ่ำเพราะว่าอะไรครับ
<laughs> ก็อยู่แบบฉ่ำๆโก๊ะๆอะครับ
คะ
ฉ่ำๆคือเป็นคนยังไง
ซื่อๆอะคือแบบผมเป็นคนซื่อไงครับใช่
ซื่อๆ
อืม
อ๋อโดนหลอกง่ายนะ
อืม
หรอหลอกง่ายเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักนักร้องหนุ่มเออเรียกว่า
โดนหลอกง่ายฮะ
หลอกง่ายๆอย่างเงี้ยเหรอ
หลอกง่าย
เออตายละ
แล้ว
แล้วเห็นชอบเล่นมุกด้วยแล้วมุกแบบเฉมๆอะไรอย่างนี้เหรอคะ
อ่าคือ ไม่ได้ถึงแบบเล่นมุกจีบสาวอะไรขนาดนั้นครับ
ยังไงอะแล้วแล้วมุกยังไงอะ
มีมุกประจำตัวไหมสักมุกหนึ่ง
ไม่มีเลยฮะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่ได้นะเพราะเออน่าจะมีเขาบอกว่าเป็นคนที่เล่นมุกเก่งมากไม่มีมุกเลยเหรอ
<laughs> ผมไม่ได้ไปเล่น ไม่มีเลยครับ
อ่ะสมมติมีเอ่อต้องจีบสาวอย่างบุโกะอย่างเงี้ยมีมุก
อ่าน้องจีบสาว
เอออะไรเดี๋ยว
อะไรมะ
สักนิดนึง
ถ้าไม่จีบถ้าไม่จีบพี่พี่จะจีบเองแล้วนะ
อืม
เออ
อืม
อ่ะพี่
ลองดู
อึ้งเลย
คุณต้อง
อืมอึ้งเลย
คุณต้องคิดก่อนว่าเขาเป็นผู้หญิง
อึ้งเลย
เออเอาแจ็ค
อ๋อ
ไม่ใช่
อ๋อใช่ใช่พี่เป็นผู้ชาย
เอ อ
อ๋อครับ
เอางี้แล้วกันถามหน่อยทั้งสองคนเนี้ยอยู่ๆมาเป็นศิลปินใหม่ในค่าย
ครับ
Raster Entertainment ได้ยังไงคะ
ครับผม อ่าพอดีผมก็มีพี่ที่รู้จักอะครับที่เคยได้ร่วมงานกันนะครับเขาก็แนะนำให้กับพี่การนะครับ
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ค่ะ
พี่การ
เป็นเจ้าของ
ภรรยา
ภรรยา
ค่าย
พิเศษ
อดีตภรรยาพิเศษเนาะ
อ่าใช่ใช่ครับ
อดีตอดีตอดีต
เออ
นี่แล้วแล้วเพลงของเราทั้งสองคนเป็นแนวอกหักอะเอาใจพี่การหรือเปล่าคะเนี่ย
เออ
อ๋อก็ก็ไม่ได้เอาใจพี่การจริงๆจริงๆเพลงนี้มันเป็นของผมเองเป็นคอนเทนต์ที่ผมทำทรีทเมนต์หมายถึงเขียนขึ้นมา
อือหือ
ค่ะ
ในช่วงหนึ่งแล้วก็ทำกับโปรดิวเซอร์ที่ทำกันมาอยู่แล้วครับ
คือเขียนเองเลยแต่งเองเหรอคะ
เอาเขียนเนื้อหาของเพลงแล้วก็ดนตรีบางบางช่วงอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืมแล้วของบอลนะคะ
อ่าของผมก็คือเป็นคำพูดของพี่การครับ ใช่อยู่ในท่อนฮุกครับ
นั่นไง
เห็นไหม
นั่นไงเห็นไหม
ก็ต้องมีการถ่ายทอดกันบ้างล่ะ
ใช
อ่
ใช
ไม่งั้นจะร้อง
่
า
เพลง่อกหักรักคุณตุ๊ดเมินได้ดีขนาดนี้เหรอใช่ไหม
โอ้โหคุณ
ครับ
อืม
ก็อยู่ในท่อนฮุกอะครับเสียงของคนไม่จริงจังฟังครั้งเดียวก็รู้ครับ
อื
พี่เขาก็เลย
เออ
ม
ดึงคำนี้แบบมาขยายเป็นเนื้อเพลง
นะมันโดน
อย่างอย่างนี้เราตื่นเต้นไหมฮะเรามา มาเป็นนักร้องอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีมีตื่นเต้นบ้างไหมฮะ
อ่าก็ยังตื่นเต้นนะครับ
ใช่ไหม
คือปกติก็ร้องเพลงอยู่แล้วก็
ครับ
เหมือนกับการเริ่มต้นใหม่อย่างเงี้ย
อือหือ
อืม
ตื่นเต้น
แล้วสองคนเนี่ยพอมาเป็นนักร้องอยู่ในค่ายเดียวกันมีคุยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทัศนคติไปบ้างไหมเพราะทั้งของคนก็เคยผ่านงานมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยเออ
มี จริงๆก็มีครับผมผมต้องขอคำแนะนำจากพี่ครับเพราะพี่เขาอยู่อยู่
โอ้
มายืนเฉยๆไม่เป็นหรอไม่ต้องย่อยืดย่อยืดอยู่นั่นแหละพี่ใจคอไม่ดีเลยนะ
เกี่ยวกับ
คอนโดเดียวกัน
อืม
ก็ได้ผมผมก็คงต้อง
ด้วย
ไอ้
เฮ้ย
เออหน้าแตก
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
หน้าแดงเลยอ่ะเดี๋ยวเอาอย่างนี้ถามว่ามีแฟนกันหรือยังดีกว่า
พี่บอลมีไหมพี่บอลมีไหม
บอลมีแฟนหรือยัง
คือถ้าออกทีวีแล้วพูดโกหกเนี่ยคนทางบ้านเขาก็รู้
ไม่มีครับไม่มี
แล้วมีคนคุยคุยไหม
มีคนคุยปะ
อ่ะตอนนี้ก็เพิ่ง
อกหัก
อกหักมา
หนูอกหักดีกว่ารักไม่เป็นพี่พูดเลยผู้หญิงทำให้เจ็บเราลองหันเปลี่ยนมองอย่างอื่นดูบ้างพี่ว่านะ
พาเขาไปทำศัลยกรรมทีนึงไป
พูดอย่างเงี้ยแล้วไม่ล่ะมีแฟนหรือยัง
ก็มีมีคุยคุยอยู่ครับ
มีคุยแค่คุยคุยใช่ป่ะ
ใช่ครับ
โอเคพี่สบายใจละถ้าแค่คุยคุยอย่าให้เห็นพาใครขึ้นคอนโดนะ ตามไปชี้แจงถึงห้องเลยอ่ะ
รอเดี๋ยวเอาอย่างนี้เดี๋ยวให้ฝากผลงานกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับ
ครับ
ยังไงก็ขอฝากผลงานของค่าย Luster Entertainment ด้วยละกันนะครับผมก็ตอนนี้ก็มีอยู่ สาม ศิลปินเนาะ
ใช่ครับ
เป็นพี่ๆ The Skipper แล้วก็ผมบอลแล้วก็ไมค์ภาคภูมิครับผม
ครับ นี่ก็ฝากเพลงของของเราทั้ง สาม คนด้วยนะครับ
ครับผม
ทั้งทั้ง สามคนแล้วก็ทั้งของค่ายเลย เดี๋ยวจะมีศิลปินใหม่ๆ เข้ามาให้ได้ฟังกันอีกครับ
ใช่
ครับ
นะครับก็รหัสดาวน์โหลดนะครับ กดดอกจันหนึ่งสองสามแปดเจ็ดแปดเก้านะครับ แล้วก็กดโทรออกด้วยนะฮะ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางฮะ
ครับ แล้วก็มี iTunes แล้วก็ เค เค Box แล้วก็มี YouTube แล้วก็ Facebook ของค่ายเลยครับ Luster Entertainment เข้าไปดูได้เลยครับ
ขอบคุณมากถ้ามีโอกาสนะก็มารายการเราอีกมีผลงานอะไรอย่างนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
คลิปรวดเร็ว ทันใจ
ไม่รู้จะดูที่ไหน
กดที่นี่เลย
WoodyTalk Channel กด subscribe ด่วน
ตรงนี้
เอากดสิเอายังไม่กดเขายังไม่กด กด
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 จันเย็นจันเย็น
เหมือนโกรธเขาแล้วนะ
กด